นี่ลูกสาวลุงตาทิพย์นะครับคุณผู้ชม
อย่างอันนั้นก็ปูแรกด้วยไปกรุงเทพหมอว่า
ครับเจ็ด
หนึ่ง แปดสามเจ็ดบ่
ครับ
นะครับแปดสามเจ็ดอ้าวสาธุ
สาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ขอสามโตเด้อโอ้แหเด้องวดนี่ ขอสามโตตรงๆเด้อ
ลุงเฮ็ดให้จัดหมองนั่งให้นั่นเด้อ
ขอสามโตเด้อนี่เด้องวดนี้ขอให้ลูกหลาน อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเด้อสาธุ อ่า ไฮโลให้สามตัวเดียวเด้ออีกสักหน่อยเดี๋ยวจะไปตามอีกตัวหนึ่งนะครับ เราฝันถึงยังกับบ่จัก เอาเหล็กปูใส่ เอาเหล็กปูใส่สามตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรียกหางประทัด เดี๋ยวรอเรียกหางประทัดเด้อ รอเลขหางประทัดนะครับ แล้วบังไฟมาแล้วครับ ลุงตาทิพย์ให้สามตัวเดียวเด้อ เดี๋ยว อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปตามเลขลุงตาทิพย์ว่าได้เลขอะไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปถามเลขลูกสาวลุงตาทิพย์นะครับว่าลุงตาทิพย์เมื่อคืนฝันหรือยังนะครับหลังจากจบจากคลิปนี้ไปนะครับผมจะไปถามไปหาคุณลุงตาทิพย์นะครับเพื่อจะไปขอตัวเลขกับลุงตาทิพย์เนาะว่า งวดนี้ลุงตาทิพย์ให้เลขอะไรเดี๋ยวเลี้ยงปู่ตาเสร็จนะครับปู่แหยายคันทองเสร็จเดี๋ยวผมจะไปทันทีเลยนะครับไปตามตัวเลขเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมนำหัวหมูมาสองหัวนะครับมาเซ่นไหว้ปู่ตาด้วยนะครับที่ได้บนบานไว้เนาะว่าถึงยอดหกแสนซับหกแสนซับผมก็จะนำหัวหมูมาสองหัวงวดต่อไปเที่ยวต่อไปคือเจ็ดแสนซับนะครับ เจ็ดแสนซับก็จะนำมาอีกสองหัวเที่ยวนี้หกแสนซับก็ได้นำมา สองหัวนะครับเดี๋ยวเราไปถามลูกลุงตาทิพย์กันว่าลุงตาลูกตาทิพย์ฝันหรือยัง นะครับ เราฝันเราบอก เราฝันเหรอ
บ่ทันฝัน
บ่ทันฝันอยู่ บ่ อืม เราให้สามตัวเดียว เจ้าว่างวดนี้สิมีหยัง สิมีหยัง
สามศูนย์บ่
มีศูนย์ เออคิดว่าคือกันเลยเนาะสามศูนย์ศูนย์สามมีเปอร์เซ็นต์ใด
เลขบ่ไปไสดอกมันหาวนแต่ตัวเก่า
วนแต่ตัวเก่าๆเนาะ
เจ็ดเก่ามันก็ยังมา
เออแม่นสามศูนย์นี่นะเป็นตาใด เป็นตาคืออยู่ เดี๋ยวสิไปตามเรา ตามลุงตาทิพย์ นี่ลูกสาวลุงตาทิพย์นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแล้วจากนี้สิไปตามเพิ่นไปถามเพิ่นก่อนไปคุยกับเพิ่น โอ้งวดที่แล้วแม่นแห้งเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ย
แต้มเดียวเนาะ
เออ
แต้มเดียวอ่ะ
เฮ้
บอกว่าเงินทองแกต่อยมันก็ได้หนึ่งหนึ่งหกเลยหนึ่งหนึ่งหกเงินทองนะ
บ่ เงินทง
เออ
หนึ่งหนึ่งหกอืม
อันเด็กหน่อยมันเขียนไปอยู่มันบ่มีเวลาซื้อ
อืม
แต่ฉันมันเลยสิพากันถือที่เขาถือเบิดทุกคนนะแต่ว่าบ่ถืออีอีมันบ่มีเวลาซื้อ
อืมมันค่าน้ำงานนำเนาะบ่นั่งถือกันหลายติ
ถือถือทุกคนอยู่เด็กหน่อย
อืม
เข้าบ่ได้ซื้อแล้วเออพวกนี้เนาะเลขกรุงเทพมันอันนะ
ทางกรุงเทพมันอันแต่บ้านเฮาอันบ่เลขตัวนี้ บ่อัน
อันอันอันโอ้ยไอ้หน่อยบ่อัน
บ่ เลขบ้านเฮาบ่อันเนาะโอ้ มื้อนี้เลี้ยง เขาเอิ้นเลี้ยงปูต้าบ่นี่ เลี้ยงปูต้ามีหมอลำพร้อมโอ้ยดีแฮงเนาะมีข้างหลังหมอลำ หมอลำหมอลำ หมอลำเพิ่นเอามาบ่นนี่หยังหมอลำ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อ๋อ
ความสำเร็จ
ครับ
มาผ่อนอยู่นี่เลยนี่ ผ่อนนี่นะปูเบิ่งเลย
ความสำเร็จ นี่ก็เอาหัวหมูมาให้เพิ่นคือกันสองหัว เอาหัวหมูมาให้เพิ่นคือกันสองหัวมื้อนี้
เออหนึ่งสองสามสี่ห้า
ผู้ใหญ่ประกาศแล้วทั้งคนเดี๋ยวเบิ่งผู้ใหญ่ก่อนสวัสดีครับ ผู้ใหญ่
อ่าถือว่าในมื้อนี้เป็นมือที่
อ่า
พี่น้องบ้านโนนแดงเฮา
ครับ
นะครับมารวม งานงานประเพณี นะครับเลี้ยงกระปูตา ในเดือนหก อ่าถือว่าในมื้อนี้ก็คงจะเป็นวันพุธ
สีขาว
นะครับขึ้นสองค่ำเดือนหก นะครับขึ้นสองค่ำเดือนหก
อ๋อ
หนึ่งเออหนึ่งค่ำเนาะวันวันพระโทษที่โทษที่นะครับ อ่าขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกนะครับเพราะว่าเป็นวันพระเนาะนะครับ อาฉะนั้นก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่พี่น้องเขาได้มารวม นะครับ ในการเลี้ยงกับพี่น้องได้มารวม นะครับ นำอาหารนะครับ สิ่งของสิ่งวาย นะครับ ว่าจะเป็นนะครับไก่หรือว่าหมูย่างที่กระเพาะไม่นี่ถือว่าหลายถือว่า ในการเพิ่มโต๊ะเก้าอี้ นะครับถือว่าเป็นประเพณี ที่เขานับถือกันมานะครับตั้งแต่นำเดิม นะครับเพื่อจะมาเลี้ยงตะปูตา นะครับในเดือนหก นะครับเพื่อที่จะเพื่อในปกปักรักษาพี่น้องบ้านโนนแดงเฮ้าทุกท่านทุกคน นะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ก็คงจะไกลเวลาที่ เขาจะต้องทำพิธี นะครับ เลี้ยงตะปูตา นะครับ ฉะนั้นกับท่าน พ่อกระจ้ำมาพญาเหลา เชิญครับเชิญเชิญ
ยอดเงิน
นะครับในขณะนี้ อ้าว รีบออกเด้อเพราะมันจะแจ้งยอดเด้ ยอดตัวนี้เป็นยอดที่สำคัญในพี่น้อง
จะได้บอกเลข
นะครับ ยอดที่สำคัญ นะครับ
เอา ยอดนี่ออกออกทุกปีออกทุกปี
เพราะว่าเขาจะเอาไปวันที่สิบหก นะครับ เพื่อที่จะต่อยอดให้พี่น้องทุกท่านทุกคนให้ร่ำให้รวย นะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้การนะครับพี่น้องนะครับ การพระคงจะได้รวมทำพิธี ส่วนปัจจัยปัจจัยนะครับในเพื่อปัจจัยนะครับอีกครั้งหนึ่ง ในขณะนี้ยังไม่เป็นทางการเกี่ยวกับปัจจัยที่ไปรวมในการทำพิธีเลี้ยงตะปูตากันนะครับฉะนั้นในช่วงนี้การคงจะได้ให้ตะปูตา นะครับหรือว่าท่านพ่อกระจ้ำเพื่อได้ทำพิธีก่อนนะครับได้แจ้งยอดให้พี่น้องได้รับทราบกันที่หลังเนาะนะครับเอาฉะนั้นในช่วงนี้คงกล่าวเขาพิธีนะครับให้ท่านพ่อกระจ้ำเพื่อได้ กล่าวนะครับแล้วก็เลี้ยงตะปูตากันในช่วงนี้นะครับ
ไปกัน อากาศให้ได้อยู่นี่ อากาศเบิดพยายามเต้น พยายามเต้นอย่าเหยียบขากันด้วยครับ อะระหะโต พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะกหเนเทหะวัตถุมิเต ตุมมาทิยันตุเทวาทละทละวิสเมยขคันทัปนาคา อายัมปทันตาธัมมสวนาคาโร อายัมปทันตาธัมมสวนาคาโร อายัมปทันตาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ระวันทนัง สุปะพยัญชนะสัมปันนังสา ขออันสวัสดีน้ำพอน้ำแม่น้ำพี่น้ำน้องทุกผู้ทุกคนลุงอาอาป่าทุกคนเด้อครับเด้อที่ไหนมาเส้นไหวตัวหน้าตัวกัน ทุกผู้ทุกคนเลย อันอาหารการกินก็อู้สมบูรณ์พูนผลแน่ รู้สึกว่าโอ้เจ้าปู่เจ้าตาปู่ เนี่ยนะคันท่องกะคงสิภูมิใจละปีนี้นำคงสิสมบูรณ์พูนผลละเอา ผู้ผู้ ผู้อยู่กะให้อยู่ดีมีแห้งเออผู้ไปเที่ยวไปยังกะให้เจริญก้าวหน้าหาเงินหาทองกะให้ลาภไปรวยเด้อผู้แห่ยาคันทองเลยสาธุสาธุให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีรักสมรักษาคุ้มครองบ้านอาคีภัยก็จะให้เกิดขึ้นได้เดี๋ยวนี้ให้มันมีแล้วก็ให้มันหายไปให้มันลบล้างไปเด้อเดี๋ยวนี้จะให้มันมี เออมาแต่ผลขอผลหลาย ขอผลหลายๆเนี่ยจะให้มีลม เออตกขึ้นเมื่อนั้นละตกแข็งตกมันคือจดแจ้งบ่มีลม บ่มีฟ้ามีหยังนี่ตกมาโลด ตกสามมือที่ขึ้นก็ตกมาครับเออ บ่ว่ากัน เด้อพ่อแม่ อ่าขอเรียนเชิญเชิญเพื่อนแล้วล่ะของหนึ่งนี่เชิญเพื่อนแล้วเออเชิญแล้วครับเออเพื่อนนี่ครับหมู่เฮากะคอยสักครู่เนาะ
เพิ่นให้เลขแม่นได้รอเลขประทัด
รอสักครู่จังที่ใดอันนี้ ว่าอันนี้คำลาเพิ่นเออให้รอสักครู่กันครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเออทั้งบ้านอันนี้ทั้งไกลทั้งไกลลูกเต่าหลานมาจากไกลกะได้มาอันนี้ดลบันดาลเนี่ยปู่ตาเฮาเออก็รู้สึกว่าอู้อันนี้เจ้าปู่เจ้าตาก็คงสิภูมิใจหลายๆละมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
อิ่ม
บอกเพิ่นว่าเออ ถ้าซื้อนั่นซื้อนี่อยู่บ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่นี่เนาะ
อ่ะผมเด้อทางช่อง YouTube Khon Surinทร์
เออซื้อที่ไหนอยู่บ้านที่ไหน
ทีวีนะครับ
นะครับแจ้งบอกกล่าวเพิ่นนำ
มื้อนี้ก็ได้นำหัวหมูมาสองหัวเด้อปู่ตาปู่แหยาคันทองเด้อที่ยอด
เออ
sub
เพราะว่าเขาก็ได้ทำความ
สำเร็จนะครับ ยอด sub
ครับ
ก็คือหกแสน sub นะครับ ที่เลยก็เลยได้นำหัวหมูมาเซ่นไหว้แก้บนปู่แหยายขันทองแล้วก็พร้อมทั้งเหล้าไหไก่โตนะครับผม ต้องขี่ข้างไก่ให้อาปาก เพิ่นสิได้รับรู้
เออ เอาแต่สามตัวกับพ่อละเออ
ขอสามตัวตัวใดบอกเพิ่นแหน่
เออ เออ
พ่อใหญ่ลุงตาทิพย์เพิ่นให้เลขสามเจ้าสิให้เลขใด
ไอ้ก้อย
เออให้มาตัวหนึ่งให้มาตัวหนึ่ง
ก้อยก็จะให้ ให้สองให้สองครับ
ให้สองไว้
ครับครับให้สองไว้ก่อน
อ๋อให้สองไว้ก่อน
เออให้สองไว้ก่อน เอออยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความตายอย่ามี
อืม
ครับสมรักษาบ้านเมืองเฮา
เออ
พ่อแม่พี่น้องขอผ่านนี่เด้อ
สาธุ สาธุ
ยัง
ไข่กะฮับทุบไปก่อนเด้อบ่ต้องแก่เนาะ นะครับภาคไก่ก็เช่นเดียวกันนะครับ
คือเก่า
สาธุ สาธุ
เอาฉีกออกกะ เอาคงจะเอาไว้ส่วง นะครับ
ล่างแน่ สองสามเลยนะ นั่นเอาตัวพุ่นกับสามสอง
บางแรกเป็นบางบางบางขอผลเนอะบางแรก
บ่ เนาะ มีแต่สามสองสองสามเลยเนาะ
อ่า อันที่สองก็คงจะเป็น
เลขพญายโลให้สามตัวเดียวเด้องวดนี้
อ่าคน นะครับอันที่สามก็เป็นพวก
เอาสองไปใส่
งัวสัตว์เฮา นะครับ
เอาสามสาม
เอาพอกระเจ้าเอิญเอา
เนาะ
บอกไฟบอกไฟเอาไปล้างก่อน เป็นบางขอผลก่อนตัวนี้ นะครับขอผลก่อน
คนนะครับรอลุ้นเลขหางประทัดกันนะครับงวดนี้เลขหางประทัดเด้อ งวดปีที่แล้วนะครับเข้าทั้งสามตัวนะครับเข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับสำหรับเลขหางประทัดแต่ว่าปีนี้แล้วเรามาลุ้นกัน ว่าสิได้เลขอีหยัง
ใต้ ข้างไกล ข้างคนมัน ข้างคน ข้างใจ ไปอันไหน
ตัวนี้เขาเอิ่นข้างหยังก่อข้าง
ข้างฝน
ข้างฝนข้างฝนเป็นจังไดน้อฝนปีนี้ โอ้งามตัวนี้อุ้ยงามแห้งเลยเนาะ งามอยู่ งามงามงามข้างฝนงามแห้ง งามแห้ง
ดูใต้ข้างดูใต้ข้าง
โอ้ ข้างคนกันแงคือกันเว้ย ข้างคน โอ้งามแห้ง ข้างฝนข้างฝน
ที่ผ่านไปนะครับก็คงจะได้เสียง
ครับ เออ
ข้างไกลเนาะ
ครับ
ข้างไกลกับอันดับแรกก็คงจะเป็นผล
ฝน
ผลพอกระจำเพิ่นว่าแต่แรกอยู่น้อยนึงเพิ่นว่าเออ
เออ
แรกอยู่น้อยนึงแต่ว่าก็ดีเพิ่นว่าดีดี
อ๋อครับ
นะครับ ข้างงัว นะครับงัวก็ดีคงจะมีราคาต่อไป
ครับ
เออคงจะมีราคาต่อไปงัวเพิ่นว่านะครับ
เออเออ
อ่า
เออ
อืม ส่วนข้างคน
ข้างคน
นะครับข้างคนก็ดีนะครับ
ครับ
เงินรถนึงนะครับก็หากับกันคือเก่าบ่ดัน
ครับ
หากันคือเก่านะครับ
ครับ
ก็ถือว่าก็อ่าเสียงตาม ประเพณีเนาะพี่น้องก็ถือว่าดีครับเป็นดีดีทุกอย่างล่ะดีทุกอย่าง
ครับ
นะครับอ้าวขอแจ้งยอดเด้อพี่น้อง ขอแจ้งยอดในการเลี้ยงกระปูตายอดเงิน
ยอด
นะครับ
อืมเลข
หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับแปดสามเจ็ดอ้าวสาธุ
อ่าสาธุสาธุ
นะครับ อ่าแปดสามเจ็ดเด้อนะครับแปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
นะครับหนึ่งแปดสามเจ็ดอ่า แจ้งยอดให้พี่น้องเดี๋ยวมาทราบกันให้พี่น้องให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อนะครับร่ำรวยสุขคนวันที่สิบหก
ว่า เออ เอาอีหยังคือเฮฮาทั้งคุณ เฮ้
เออ
ซื้อไว้แล้ว
เงินส่วนนี้กับมอบให้ทั้งพ่อกระจำเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะสงสัยกัน
โอ้ <laughs> ใส่
นะครับบอกว่าเด็กพ่อกระจำนะครับมีจำนวนเงินทั้งหมด
เว้ย เอาไปหยิบเอามาแต่ไหนแปดสามเจ็ดนี่
นะครับผมเป็นแบ่งกัน นะครับเป็นแบ่งกัน้
โอ ยรางวัลที่หนึ่งแล้วนี่รวยแล้วรวยแล้ว แปดสามเจ็ดเบิดเก่งแผงเลยประเทศนี่ ปูต้าให้แปดสามเจ็ด
เออ ยังยังเด้อยังเอา
โอ้ยแปดสามเจ็ดพี่น้องเกลี้ยงแผงแท้
แจกของแกอันเรียกไก่เสียก่อนเอาครับ
อืม แปดสามเจ็ด
อ่ะ
อ่ะ ถือไว้ถือไว้แปดสามเจ็ดแปดสามเจ็ด อืม แปดสามเจ็ดให้ถือแน่ไว้หมาน เอาคือตรงสักแถเนาะ ตรงแห้งแปดสามเจ็ดเลย เออ
ต่อเอาต่อไปใส่พอจับผมทางละลาอ่าทางตะปูอ่ะ
เออ สองสามเจ็ดเออ แปดสามเจ็ดโอ้
เจ้าปู่เจ้าตาได้เท่นี่ได้เวลาสมควร
อืม
ใหญ่พ่อแม่พี่น้องได้เต้นกันมวนๆเนี่ยเออ <coughs> อายะเนี่ยนะแน่นะโมตัวเนาะอายันตุตนโต อิทะทานะศีละ เนคขมมะ ปัญญาสหวิริยะ ขันติสัจจะ สัจจาธิฐานะ เหตุ เปกขายุทธายะโว ยะโวทิสา วิ วินะติ อะเสสโต
สาธุสาธุ
คุณเด้อขอบคุณเจ้าภาพ นะครับขอบคุณเจ้าภาพทั้งหมอลำ อ่าคุณสายันดาวศรี อ่าคุณอุทัยดาวศรี นะครับเพิ่นได้มุ่นตะปัวไว้เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับก็ให้ตั้งเจ้าภาพสองเจ้าภาพนะครับ อ่าได้ อ่าเจริญก้าวหน้าต่อไป คิดสิ่งไหนสมมุ่งปรารถนาทุกกับทุกคนทุกคนนะครับกับพี่น้องกันเฮาในมื้อนี้นะครับฉะนั้นการรับจากเขาเรียกตะพุตาเสร็จก็จะเริ่มนะพี่น้องซอยกันเบิ่งหมอลำ นะครับเบิ่งหมอลำพอเพิ่นได้มีการบนเอาไว้ก็ประสบความสำเร็จ คุณสายยันดาวศรีคุณอุทัยเจียวชาญ นะครับได้มานำหมอลำสิ่งไว้ครับตะปูนะครับพักกาซอยกันนะครับเบิ่งหมอลำหลังจากเขาเรียก นะครับ
ง่อยก็ได้แล้วเนาะ เอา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 โอ้คนหอยประทานนี่นี่นี่เอามอมอนี่ได้นี่หัวหูหูเนี่ยบ่เอาเอาหูมันออก โอ้แมน ก็ เบิ่งหางเลขเด้อเลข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  ขอแน่ขอแน่ เก้าสามเก้าสาม
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้มีแต่ เลขมาสามอีหลีบ่งวดนี่
เจ็ดเก้าสามสี่หนึ่ง
เจ็ดเก้าสามกับสี่หนึ่งเด้อ งามเนาะ ตัวไหนจอยบอกพี่น้องนะจอย
เจ็ดเก้าสาม กับสี่หนึ่ง
เลขเลขอันนั้นเด้ เลขยังกอบ เลขเลขหาเงินเด้ อ่ะเลข ที่เก็บเงินนะครับ แปด หนึ่งแปดสามเจ็ดนะครับหนึ่งแปดสามเจ็ด
ม่วนบาโต แมนออนออน แมนมาแล้วโอ้ย มาล่ำมาล่ำมาล่ำ ไปไปยาว ไปแล้วไปดึงดึงลูกดึง เออ ติดเออติดขวดแล้ว นอนนุ่มๆจวด
ไปกรุงเทพบ่วะ
ครับผมสิไปกรุงเทพโอ้ยเสียดายบ่ได้กินน้ำหมู
ฮะ บ่
ครับสิเขากรุงเทพ
บ่
ครับ
บ่บ่บ่ได้กินของเขาสักทีสัน
บ่ได้กินให้เขาหมอลำก็บ่ได้เบิ่งให้เขา
บ่
ครับผม
บ่ยังยัง
โอ้ยเสียดาย
ยังที่พ่อพ่ออยู่บ่
ไปเลี้ยงตะปู
บ่
ครับ
เออได้แล้วว่าก็ อันนั้นถ้าเที่ยงอันนั้นถ้าปูแล้วก็ไปกรุงเทพหมอว่า
ครับ
เออหมออันนั้นไฟนอกว่านะ
ครับ
เออมาไหว้พังอยู่นี่ละ
ครับ
หมายว่าหมอสิบ่มาบ่เฮาว่า
อืม
จักแล้วหมอว่า <laughs> เออแต่ว่าเออเรียกเจ้าปูแล้วก็สิบ่ได้คิดว่าว่าสิไปกรุงเทพมาซั่นว่า
<laughs> เออ เลขเลขเลขเงินเขายังก่อนหนึ่ง
เก้าสาม
หนึ่งแปดสามเจ็ด
หนึ่ง แปดสามเจ็ดบ่
ครับ เลขเงิน
เรียกเรียกเงินนี่บ่
เลขเงินที่เพิ่นเก็บ
แล้วถ้าเขาเจ็บหนึ่งหนึ่งแปดสามเจ็ดบ่
ครับ
เออเขียนเขียนเขียนแบบไหนเนี่ย
เขียนไว้แน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรบัตรบัตรเฮาอันนั้นเชียงดวงเบิ่งเฮาที่เชียงหาเบิ่งมันสิเข้ากันบ่
ครับ
เออคันมันเข้าอะไรกะ ก็ดีแล้วแต่ห้วยแนวนี่มันบอกว่าถึงดอก
ครับ
อืมคันมันสิออกก็ได้โอ้ยมันบอกง่ายๆดิ
อืม ครับ
ที่มุด
ครับ
เออคันมันจะให้มันบ่เว้ายาก
บ่เว้ายากเลย
บ่ บ่เว้าปุ๊บปั๊บเลย
อืม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ